ก็สวัสดีครั้งครับ อันนี้เป็นการย่อเวชกรรม นะฮะ ตอนที่2นะครับ ในสมัยรัชกาลที่2นี่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงเห็นว่าคัมภีร์แพทย์หน้าโรงพระอุโบสถ สมัยอยุธยา สูญหายไป เนื่องจากช่วงนั้นมีสงครามกับพม่าถึง2 ครั้ง บ้านเมืองก็ถูกทำลายประชาชนรวม ถึง หมอแผนไทย ถูกกวาดต้อนไปเป็นเฉลย ทำให้ตำรายาและข้อมูลเกี่ยวกับการแพทย์ ของไทยถูกทำลายไปด้วย จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้เหล่าผู้ชำนาญโรคและสรรพยา รวมทั้งผู้ที่มีตำรายาดีๆ นำมาทูลเกล้าถวายให้กรมหมอหลวงคัดเลือก และจดเป็นตำราหลวงสำหรับโรงพระโอสถนะครับในปีพ.ศ. 2359 ก็โปรดเกล้าให้ตากฎหมายชื่อว่า พนักงานพระโอสถถวาย ในรัชกาลที่3พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนอีกครั้ง และโปรดเกล้าให้ มีการจัดตั้งวิทยาลัยการแพทย์ แผนไทยแห่งแรก คือวิทยาลัยแพทย์แผนโบราณวัดโพ ในงานฉลองวัดโพในสมัยนี้นั้น นะทรงดำริว่า อันตำรายาไทยและการรักษาโรคแบบอื่นๆเช่น การบีบ นวดประคบ หมอที่มีชื่อเสียงต่างก็หวงตำราของตน ไว้เป็นความลับ พร้อมทั้งได้ทรงดำริว่าการรักษาโรค ทางตะวันตก ได้แผ่อิทธิพลเข้ามาในประเทศสยาม และในเวลาอันใกล้น่าจะบดบังรัศมีของการแพทย์แผนไทยเสียหมดสิ้น ท้ายนี้อาจจะไม่มีตำรายาไทยเหลืออยู่ เพื่อประโยชน์ของอนุชนรุ่นหลังก็ได้ จึงทรงประกาศให้ผู้มีตำรับตำราไทยโบราณ ทั้งหลายได้ช่วยกันบอกตำรายาต่างๆที่มีสรรพคุณดี และเชื่อถือได้เท่าที่มีอยู่ในสมัยนั้น นำมาบันทึกเป็นหลักฐานไว้บนหินอ่อน ประดับไว้ตามผนังพระอุโบสถ ศาลาลาย <coughs> บนผนังเสาและกำแพงวิหารคด รอบพระเจดีย์4องค์ ที่วัดพระเชตุพนหรือวัดโพ และตามศาลาต่างๆที่ได้รับการบูรณะในครั้งนั้น ศิลาจารึกนี้เป็นตำราบอกสมุฏฐานของโรค และวิธีการรักษา และยังมีการจัดหาต้นสมุนไพรที่ ใช้ปรุงยา และหาได้ยากมาปลูกไว้ที่วัดอีกเป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นก็ยังทรงปั้นรูปฤาษีดัดตนในท่าต่างๆ เพื่อช่วยให้เป็นนิทรรศการให้แก่ผู้ประสงค์จะฝึกเป็นแพทย์ หรือหาทางบำบัดรักษาโรคของตนเองนะ เพื่อเป็นสาธารณทาน นับว่าเป็นการจัดการศึกษาให้กับประชาชนอีกรูปแบบหนึ่ง ตำรายาเหล่านี้จึงพอที่จะทราบกันดี ในบรรดาหมอไทยและตำราดีๆต่างๆ ก็คงไม่ได้รับการเปิดเผยที่แท้จริง แต่ก็เป็นอนุสรณ์และเป็นวิทยาลัยการแพทย์ของเมืองไทย รัชสมัยนี้มีการนำการแพทย์แผนตะวันตกเข้ามาเผยแพร่เช่น การปลูกฝีป้องกันไข้ทรพิษ การใช้ยาควินินในการรักษาโรคไข้จับสั่น เป็นต้นโดยคณะมิชชันนารีชาวอเมริกา คือนายแพทย์แดนบีดบัตเล่ ซึ่งคนไทยเรียกว่าหมอบัตเล่ ในรัชกาลที่ 4 มีแพทย์แผนตะวันตก ที่ รัชกาลที่ 4 ทรงโปรดก็คือ นายแพทย์แซมมอง เรโนน หรือเรียกกันทั่วไปว่าหมอเหา นำการแพทย์แผนตะวันตกเช่นการสูตินารีกรรมสมัยใหม่ มาใช้ แต่ว่าประชาชนไม่นิยมจึงยกเลิกไป ในรัชกาลที่ 5 นะครับ จะตั้งศิริราชพยาบาล พ.ศ. 2431 มีการเรียนการสอนทั้งแผนปัจจุบันและแผนโบราณร่วมกัน หลักสูตร 3 ปีมาและยกเลิกเมื่อปีพ.ศ. 2456 รวมการสอนทั้งหมด 25 ปี และก็ทรงจัดพิมพ์ตำราแพทย์ครั้งแรก เมื่อปีพ.ศ. 2438 เรียกว่า แพทยศาสตร์สงเคราะห์นะครับตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์เล่ม 1 เล่ม 2 เล่ม 3 เล่ม 4 ยกย่องว่าเป็นตำราแห่งชาติ ในสมัยรัชกาลที่ 5 พระยาพิษณุประสาทเวชหรือว่านามเดิมก็คือคงถาวรเวชนะครับ เป็นลูกศิษย์ของหมอหนู ได้จัดทำตำราขึ้นมาใหม่ เรียกว่าตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์ฉบับหลวง2เล่ม ตำราแพทยศาสตร์สังเขปหรือเวชศึกษานี่3เล่ม และก็ได้จัดตั้งกรมหมอนวดมีศักดินาเทียบเท่ากับหมอยา หมอนวดที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นก็คือหมออินเทวดา ตำราแผนการนวดฉบับหลวงโดยกรมหมื่นบดินทร์ราชหฤทัยและกรมหมื่นอักษรสารโสพลและหลวงสารประเสริฐซึ่งจัดทำเมื่อในสมัยรัชกาลที่ 5 ในสมัยรัชกาลที่ 6 ยกเลิกการสอนวิชาแพทย์แผนไทย โรงเรียนแพทย์วิทยาลัยปีพ.ศ. 2456 ปีพ.ศ. 2466 ประกาศใช้พระราชบัญญัติการแพทย์พื้นบ้าน หมอพื้นบ้านกลัวถูกจับจึงยกเลิกประกอบอาชีพ บางคนก็เผาตำราทิ้ง ในสมัยรัชกาลที่ 7 ทรงตากฎหมายเสนาบดี ในรัชกาลที่ 8 นี้ประกาศใช้พระราชบัญญัติการควบคุมการประกอบโรคศิลปะ ปีพ.ศ. 2479 ในรัชสมัยรัชกาลที่ 9 นะจัดตั้งสมาคมโรงเรียนแพทย์แผนโบราณที่วัดโพเมื่อปีพ.ศ. 2500 ก่อตั้งโรงเรียนอายุรเวชวิทยาลัยโดยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์เวยเกตสิงห์และคณะได้ก่อตั้งขึ้นอยู่ในพระสังฆราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก กับพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ให้มีการอบรมศึกษาด้านการแพทย์แผนโบราณแบบประยุกต์มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้